งานในวันนี้นะคะ ถือว่าเป็น งานที่ช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ประสบสาธารณภัยนะคะ ซึ่งงานนี้เราก็ตั้งเป้าไว้ ประมาณ เก้า แห่งด้วยกันนะคะ ทั่วประเทศ ห้า ภูมิภาคนะคะ เก้า ครั้ง เก้า เก้า แห่งสถานที่ในการจัดงานนะคะ ที่นี่เป็นแห่งที่สองนะคะ ซึ่งเราก็ expect ว่ารวมทั้งงานเนี่ยน่าจะมีมูลค่า ยอด จำหน่ายสินค้ารวมทั้งยอดจากผู้ธุรกิจเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านขึ้นนะคะ แล้วก็ จะได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการได้ทุกภาคส่วนนะคะ ทุกภูมิภาคทุกจังหวัดเลยค่ะ เกณฑ์การคัดเลือกนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอส เอ็ม อี ที่ประสบสาธารณภัยเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ เป็นหลักนะคะ แล้วก็ ต้องลงทะเบียน เอส เอ็ม อี One ไอ ดี กับทางสสวก่อนนะคะ ซึ่งจะมีสิทธิประโยชน์ในใน One ไอ ดี หลาย ๆ อย่างด้วยกันนะคะ ซึ่ง ถ้าถ้าไปดูจากการประชาสัมพันธ์ก็จะทราบนะคะ หรือเข้ามาในแอปพลิเคชัน เอส เอ็ม อี Connect นะคะ ก็จะมี บริการหลายอย่างของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนเรื่องของเงินทุนนะคะ หรือว่าเป็นการ co-payment คือช่วยผู้ประกอบการชำระเงินในหลาย ๆ เรื่องนะคะ แล้วรวมถึง สิทธิประโยชน์ในการออกบูธแสดงสินค้าด้วยค่ะ ก็อยากจะให้ ทุกท่านเนี่ยก่อนที่จะมาสมัครเข้าร่วมโครงการก็ต้องสมัครในเรื่องของ เอส เอ็ม อี One ไอ ดี ของสสวก่อนนะคะ อันนี้เป็นเป็นหลักแล้วก็ รวมทั้งเราก็จะเน้นผู้ประกอบการที่ประสบ สาธารณภัยก่อนนะคะ จากเหตุการณ์เมื่อปลายปีนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีผู้ประกอบการที่มี สินค้าทางด้าน Green Product หรือว่าเป็นพวกธุรกิจสีเขียวหรืออะไรต่างๆนะคะ ก็เข้ามาร่วมมันมีมี corner หนึ่งสำหรับพวกเกี่ยวกับ Green Business โดยเฉพาะนะคะ ซึ่งก็เป็นเทรนด์ของโลกในปัจจุบันนะคะ ก็จะได้หลากหลายด้วยรวมรวมทั่วประเทศเนี่ยก็ สี่ห้าพันรายนะคะที่ที่มีผลกระทบ แต่ว่าเราก็ช่วยเท่าที่ เราพอจะทำได้ในงบประมาณ และก็ระยะเวลาที่เร่งด่วนและจำกัดนะคะ เพราะว่าก็มีหน่วยงานอื่นๆอย่างเช่น ของ หน่วยงาน ต่างๆของกระทรวงมหาดไทยหรืออะไรที่เขาก็ช่วยช่วยเหลือเยียวยาอยู่บ้างแล้วนะคะ ส่วนเราเนี่ยเราก็เลยเน้นในเรื่องของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ให้ได้มากที่สุดนะคะ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านนะคะ ที่จะ ช่วยในสามวันนี้นะคะ หมายถึงว่ายอดของการขายปลีกยังไม่นับยอดของการจับคู่ธุรกิจนะคะ ซึ่งอาจจะมีมากกว่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าเงินสะพัดแบบว่าเงินสดที่ใช้จ่ายจับจ่ายใช้ใช้สอยภายในสามวันนี้ก็น่าจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทค่ะ คาดหวังว่าจะได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ ประสบสาธารณภัยอย่างที่เรียนไปตอนต้นนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเยียวยาฟื้นฟู รวมทั้งผู้ประกอบการที่ต้องการได้รับการสนับสนุนจากช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่ๆนะคะ รวมถึงที่เรามี Modern Trade ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยในการจับคู่ธุรกิจเป็นการเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายให้ผู้ประกอบการอีกทางหนึ่งนะคะ ที่อาจจะต้องไปวางขายที่ห้างนอกเหนือจากการขายปลีกตรงนี้ค่ะ อยากจะเชิญชวน ท่าน ที่ต้องการซื้อหาสินค้าดีๆจากทั่วประเทศนะคะ มารวมตัวกันได้ที่งานนี้นะคะ ที่ศูนย์ราชการอาคารบีนะคะ มีถึง สามร้อยสี่สิบ บูธด้วยกันนะคะ สินค้ามีหลากหลายมาก ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคของใช้ต่างๆนะคะ รวมทั้ง Green Product แล้วก็ ที่สำคัญก็อย่าลืมติดตาม ต่อไปก็งานหน้านะคะ ก็คือจะจัดที่นนทบุรีที่เซ็นทรัล
โรบินสันศรีสมาน
โรบินสันขอโทษโรบินสันศรีสมานนะคะ ประมาณวันที่สองที่สามมิถุนายนนี้ค่ะ